ใครที่ดื่มเบียร์บ้างครับแล้วตื่นมาชอบท้องเสียนะครับต้องฟังคลิปนี้เลยนะฮะสามเหตุผลนะครับที่เรานะครับมักจะท้องเสียนะครับเวลาเราดื่มเบียร์นะครับเหตุผลแรกเลยนะครับก็คือในเบียร์นะครับมีพวกยีสต์พวกมอลต์พวกฮอปนะครับซึ่งพวกนี้นะครับร่างกายบางคนเนี่ยอาจจะเกิดกระบวนการแพ้ได้นะครับโดยเวลาร่างกายเราเนี่ยครับมีการแพ้นะครับก็จะหลั่งสารพวก ไอ จี อี นะครับซึ่งเป็นระบบภูมิคุ้มกันอย่างหนึ่งนะครับของร่างกายเราเนาะโดยปฏิกิริยานี้นะครับร่างกายเราเนี่ยก็จะหลั่งสารพวกฮิสตามีนออกมาด้วยครับซึ่งอาจจะเกิดการระคายเคืองระบบทางเดินอาหารเนาะทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ไม่หนำซ้ำนะครับในบางคนนะครับอาจจะเกิดอาการผื่นแพ้นะครับบริเวณใบหน้าเนาะหน้าบวมซึ่งอาการพวกนี้นะครับก็เป็นอาการแพ้อย่างหนึ่งนะครับเหตุผลที่สองนะครับก็คือเรื่องของความสะอาดนั่นเองนะครับหลายๆคนเวลาดื่มเบียร์นะครับก็มักจะมีกับแกล้มใช่ไหมฮะซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยเราก็อาจจะใช้พวกช้อนตักอย่างดิบดีเลยใช่ไหมฮะแต่เมื่อเวลาผ่านไปนะครับเริ่มมีแอลกอฮอล์ในกระแสเลือดครับเราก็อาจจะใช้มือนะครับหรือว่าเราอาจจะไปหยิบจับอะไรบางสิ่งบางอย่างโดยที่เราเนี่ยขาดสติไปนะครับก็อาจจะมีสิ่งแปลกปลอมนะพวกเชื้อโรคต่างๆนะครับเข้าไปสู่ในร่างกายเราได้ครับและเหตุผลที่สามเลยนะครับก็เพราะว่าในเบียร์นะครับมีแอลกอฮอล์เนาะซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับซึ่งแอลกอฮอล์นะครับก็จะไปรบกวนพวกจุลินทรีย์นะครับที่มีประโยชน์ในระบบทางเดินอาหารของเรานั่นเองนะครับทำให้พวกจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์พวกนี้ครับลดจำนวนลงนะครับแล้วก็จะเป็นช่วงเวลานะครับที่ทำให้จุลินทรีย์ที่ก่อโรคให้เราเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มจำนวนได้เยอะขึ้นนั่นเองนะครับก็อาจจะทำให้เกิดอาการท้องเสียได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆคนไหนนะครับเวลาที่ดื่มเบียร์นะครับแล้วมีอาการท้องเสียนะครับลองสังเกตดูนะครับโดยเฉพาะปัจจัยแรกนะครับถ้าสมมติมีอาการนะครับสามารถทานยาแก้แพ้ได้นะครับก็จะช่วยเรื่องของการบรรเทาอาการได้นั่นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ